สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูแอนจะมาสอนเด็กๆในเรื่อง ความปลอดภัยในยานพาหนะ ในเรื่องของอันตรายจากยานพาหนะนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ตามครูแอนมาเลย ความไม่ปลอดภัยในชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้าบุคคลขาดความระมัดระวัง ประมาท หรือรู้เท่าไม่ถึงการ โดยเฉพาะการเกิดภัยอันตราย การบาดเจ็บ หรือการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากอุบัติเหตุ การเดินทางสัญจรในการดำเนินชีวิตประจำวัน ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ นักเรียนควรรู้จักการป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการเดินทาง เพื่อรู้จักป้องกันตนเองให้ปลอดภัยอีกด้วย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราสามารถไม่ให้เกิดอันตรายจากยานพาหนะได้นะคะ เพียงแค่เด็กๆรู้จักวิธีการป้องกันนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูแอนนะคะ จะชวนเด็กๆไปออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า ศัพท์คำที่หนึ่งนะคะ C A R
Car.
รถยนต์
ศัพท์คำที่สองนะคะ B O A T
Boat.
เรือ
ศัพท์คำที่สาม P L A N E
Plane.
เครื่องบิน
อ่ะเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่ะเด็กๆ วันนี้เราก็เรียนจบแล้วนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพยานพาหนะตามจินตนาการของเด็กๆเองเลยนะคะ คนละหนึ่งภาพนะคะ เด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ส่งภาพเข้าในไลน์กลุ่มของครูประจำชั้นของตัวเองนะคะ อ่าแล้ววันนี้นะคะ คุณครูแอนก็สอนเรื่องอันตรายจากยานพาหนะได้จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ